สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พิพัฒน์คอนเฟิร์มมาแน่ลิซ่า แบล็กพิงค์และอันเดรอาโบเซลลีนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาเลียน มาเคาท์ดาวน์ภูเก็ตเล็งงบ 100 ล้านบาท วันที่ 24 ตุลาคม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า กระทรวงการท่องเที่ยวจะเสนอของงบกลางจากที่ประชุมครม.ในเร็วๆนี้ เบื้องต้นจะใช้งบประมาณอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100 ล้านบาท หลังศิลปินระดับโลก 2 คนได้แก่ลิซ่า แบล็กพิงค์หรือลลิสามโนบาลศิลปินเคป๊อปสาวชาวไทยที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกและนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาเลียนคือแอนเดรอาโบเซลลีคอนเฟิร์มเข้ามาร่วมงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ 2565 ในไทยที่จังหวัดภูเก็ตทั้งนี้สัปดาห์หน้าจะเริ่มพิจารณาสัญญาก่อนจะกำหนดวันเซ็นสัญญากันต่อไปโดยการจัดงานมีกำหนดเวลาจัดงานไว้รวม 3 ชั่วโมงนั่นคือวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ข้ามศักราชไปยังวันที่ 1 มกราคม 2565 โดยอาจปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมที่จะแยกศิลปินทั้งสองจัดงานคนละที่คือที่จังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานครโดยตอนนี้อาจจะให้ทั้งสองคนแสดงบนเวทีเดียวกันที่จังหวัดภูเก็ตและสะพานสารสินเพื่อให้คนจากจังหวัดพังงาเข้าร่วมด้วยรวมทั้งยังหารือถึงการดึงศิลปินไทยขึ้นร่วมแสดงด้วยนายพิพัฒน์กล่าวอีกว่าสำหรับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าตัวของศิลปินทั้งสองรายกระทรวงการท่องเที่ยวจะเสนอของงบกลางจากที่ประชุมครม.ส่วนค่าใช้จ่ายในการจัดงานอื่นๆเช่นค่า organizer ค่าวงดนตรีค่าเวทีแสงสีเสียงค่าจัดแสดงพลุและอื่นๆจะร่วมมือกับภาคเอกชนเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานต่อไปด้านนายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กล่าวว่าททท.กำลังอยู่ระหว่างประสานงานกับทางเอเจนซี่รวมทั้งการเจรจาเงื่อนไขต่างๆคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ซึ่งการดึงศิลปินระดับโลกมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่ประเทศไทยถือเป็นบิ๊กอีเวนต์ใหญ่ที่จะช่วยให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ